พี่เคยมีอะไรกันยังโอ้โห
ไม่เคย
ไม่เคยเลยซิงอยู่เขาซิงอยู่เนี่ย
เออซิงอยู่
ไว้ตายแล้วเขาซิงอยู่ <laughs>
อีดอก ค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ป่ายก็จะพาน้องๆนะคะ มาพบกับ แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ จะมาสอนทริคหาเงินค่าขนมง่ายๆ ตอนนี้เราก็อยู่กับ แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง วันนี้พี่ปายจะมาสอนทริคง่ายๆ กับเกม Sweet Bonanza เข้ามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะ พี่ปายจะเล่นให้เห็นถึงความแตกต่างก่อนนะคะ ระหว่างใช้ทริคกับไม่ใช้ทริค พี่ปายจะเล่นธรรมดาให้ดูก่อนนะสักสิบรอบ เป็นไงคะ นี่ขนาดเล่นธรรมดานะคะ เรายังได้โอ้โหสะสมไปได้ถึงสามร้อยยี่สิบห้าบาทเลยนะ อุ้ย แต่ขอโทษนะคะน้องๆ พี่ปายอ่ะลืมปรับเรท มันก็เลยหายไปอย่างรวดเร็วเลย ขอโทษที ก่อนอื่นนะ เราจะต้องปรับเรทก่อนค่ะ อยู่ที่มุมขวานะคะ โอ้โห สะสมไปแล้ว สามร้อยสี่สิบสาม บาท แล้วเราก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า คุณแน่ใจไหมว่าจะซื้อสิทธิ์สปินสิบครั้งในราคา หกร้อย บาท กดโอเคไปเลยค่ะน้องๆ แล้วน้องๆนะคะ ก็จะได้เข้าโหมดโบนัสได้ทันทีเลยค่ะ โดยโหมดโบนัสเนี่ยจะเป็นตัวคูณเต็มไปหมดเลย โอ้โห เห็นไหมคะ อธิบายยังไม่ทันจบ ตัวคูณมาเต็มเลย คูณถึงห้าสิบแน่ โอ้โห โบนัสแตกได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ลงทุนแค่ หกร้อย บาท ก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะ เล่นเกมอะไรจะได้ทุนคืนเร็วขนาดนี้ นอกจากเกมโบนันซ่าของ แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะน้องๆ เห็นไหมคะ เล่นไปเรื่อยๆ มีตัวคูณถึงสิบเลย โอ้ตอนนี้เราก็สะสมไปได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาทแล้ว โอ้โห ได้อีกแล้ว ยี่สิบเจ็ด โอ้ สิบสอง หก คูณสิบสอง คูณยี่สิบสอง โอ้โห เฮงเฮงเฮงเลยค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ คูณถึง ยี่สิบสอง จัดไปเลยค่ะ อีก แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท โอ้โห สุดยอดไปเลยจ้า โอ้โห ลงทุนแค่หกร้อยบาท ได้กลับมาถึง สองพันแปดร้อยสิบ บาทแล้ว ทุกคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมคะว่า แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเขาแจกจริง ลองแอดกันเข้าไปดูนะคะ เพราะพี่ปายเนี่ยเล่นมาแล้ว แล้วได้จริงๆค่ะน้องๆ แอดกันเข้าไปที่ แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ลองไปแอดกันดูค่ะ บอกได้เลยว่าได้ค่าขนมชัวร์ๆค่ะน้องๆ เป็นยังไงบ้างล่ะคะน้องๆกับ แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ กับเกม Sweet Bonanza เล่นง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ บอกแล้วว่าที่เนี่ยแจ็คพอตแตกเยอะมากค่ะน้องๆ แล้วแอดเข้าไปดูนะคะ ที่นี่เขาไม่มีการปิดเว็บหนีแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ จะต้องมีแอดนำหน้าที่ แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ช่องไปคือนะคะ แต่พี่เบลเสนอหน้า <laughs> ใช่ พี่เบลเป็นแขกรับเชิญค่ะ พี่ปายก็เชิญมานะคะ ก็ให้พี่เบลเนี่ยมาช่วยตอบคำถามนะคะ คิว แอนด์ เอ นะคะ ที่น้องๆนะคะ ตั้งคำถามมาให้พี่ปายกับพี่เบลตอบนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคำถามเนี่ยก็คือจะมีอะไรบ้างนะคะ คือ
อ้าวด้วยกู
คือก็ คือเราจะเป็นคำถามที่แบบว่าเรียวๆสดๆเลยนะคะ มาจากแบบว่าที่น้องๆนะคะ ได้เม้นมาถามกันนะคะ
นี่ครับคำถามในนี้เลย
อ่ะใช่ใช่
แต่คำถามอุบาทโพดวะจะตอบได้ปะเนี่ย
โอ้ก็ตอบไปตาก็ตอบตามความจริง
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะเอาคำถามแรกก่อน
เขาเขาเขาอ่านให้ไหม
เออเออเออแต่อันดับแรกเขาว่าไปเปิดแอร์ก่อนไหม
มันจะดูรุนแรงไปไหม ร้อน
เออมันร้อนว่ะ
รายการมึงนี่พูดกลางรายการแบบนี้ได้เลยเหรอไม่เลียวสุดๆเลยวะ
เอาแบบเรียวๆนี่แหละ
สุดยอดเลยวะทุกคน
ก็มันร้อนเนาะ
อ่ะไหนๆก็เลียวละเขาอ่านให้ฟัง
คำถามแรกคำถามแรก
คำถามแรกครับ พี่เบลเคยไปซอยนรกกี่ครั้งแล้วครับอ้าวไอ้เบลโอ้โห
คำถามแรกก็ครอบครัวเล้าฉานเลย ต้องตอบความตามความจริงนะ
คำถามแรกแม่ก็ไม่อยากให้ทำคลิปเลยอยากให้กูแบบฟันกันเองอะไรเงี้ยแบบทะเลาะทะเลาะกันเองอะไรเงี้ย
เคยไปมาไหม เอาตรงๆ เอาดีๆดิ
อะไร
เคยไปไหม
ไม่เคยเคยไปแต่ว่าเคยไปแค่แบบแบบผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เคยไปนั่งไหม
ไม่นั่งไม่เคยนั่งไม่เคย
นั่งไม่เคย กี่ครั้ง
สามสองสามสี่ห้าครั้งประมาณเนี้ย
ใครเด็ดสุด
เฮ้ยไม่รู้ดิจะไปรู้ได้ไง
เอา เอาไม่เคยนะไม่เคย
แหมมาหลอกถามแล้วทุกคนคิดดูเอาดิไม่เคยไม่เคย
ร้านไหนสาวสวย
อุ้ยสาวไม่รู้ไม่เห็นเห็นแบบเขาตาตัวเองก็รู้ว่าตาเขาไม่ดี
อ๋อตา ไม่ดี
อืมแบบแบบสักประมาณสิบเมตรนี่ก็ไม่เห็นหน้าแล้ว
โอ้โห ถ้าว่านมใหญ่ๆเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะเห็นไหม
เห็นอันนั้นเห็นแต่ไม่ได้ใกล้ไง
เห็น
ต้องส่องอย่างนี้ไง
ดูมันดูมันนิ่งนะ
ต้องส่องอย่างนี้
ดู
เว้ยไม่เลิกลักครับผมไม่เลิกลักผมบอกตรง
ดูนะ อ๋อ
ผมรองประธานครับประธานคือช่างตัวครับ
ก็คือประมาณว่าเคยไปแต่ว่าผ่านขับเข้าไปในซอยเฉย
เอ
ประมาณนั้น
อขับไปกับไอ้บินไอ้บินบอกเออไปกันไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อ นี่ถ้าว่าว่าบินบอกว่าไปกันไหมนี่คือไม่ธรรมดา
ไปถ่ายคลิปไงไปถ่ายคลิปกันไหมเออพูดไม่จบไง
อ๋อ ถ้าว่า ถ้าว่าบิลลี่ชวนนี่เขาไม่น่าไว้ใจหรอก
ถ้านิ้วมันไม่ห่างนี่โหแบบตัวร้ายเลยเนี่ย โอเคคำถามต่อมานะครับพี่เบลกับพี่ปายจะแต่งงานกันไหม
คง ถามว่าแต่งไหมก็เราอยู่อย่างนี้กันมานานมันก็มีความสุขแล้วอะเนาะ
ไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้
อืมใช่มันก็อยู่ไป เรื่อยๆแบบนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย
ซี่ฟรีครับเอ้ย
เอ้า
โทษโอ้แรงโทษอ่ะ
ปากดี
ก็คือ อยู่กันแบบนี้มาก็ห้าหกปีแล้วมั้ง
อืมประมาณนั่นแหละใกล้จะหกปีแล้ว
ตั้งแต่ผมอายุสิบเก้าอ่ะตอนนี้ผมยี่สิบสามแล้วอ่ะ
สิบเก้า
จะยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ก็หกปีแล้วอะเนาะ
จะหกปีแล้วครับ
มันก็อยู่กันมานานก็ คือก็มีแบบว่ามีลูกน้อยกันออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ที่แรกก็วางแผนไว้ว่าอีกห้าปีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใช่แต่พอมีลูกแล้วก็แบบเอองั้นก็
จะแต่ง จบแล้วแหละ
save ตังค์ไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ปายก็ ไม่ค่อยอะไรกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
มันเป็นการเสียเงินมากกว่านะใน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 สายตาเขาอ่ะมันเป็นการเสียเงินแบบฟรี
ค่ะ อืม แต่ว่าสำหรับผู้หญิงบางคนอ่ะเขาก็เป็นแบบความใฝ่ฝันแบบเออแต่ง
ๆมันก็ยินดีเออ จัดปะล่ะ
ใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปดิจัดปะล่ะ
ยังเลยต้องแบบ สำหรับพี่ปายว่าเก็บเงินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเก็บเงินดีกว่า
ในความรู้สึกพี่อะนะเอาไว้เงินเหลือๆค่อยว่ากัน
ถามใส่ชุดเจ้าสาวเหรอไม่ได้ว่าเห็นแก่ตัวไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นนะจะจัดก็ได้จะจะจัดตอนนี้ก็ยังได้เลยแต่ประเด็นคือ ในความคิดของเขาอันนี้ในความพูดในความคิดของเขาก็คือ
อืม
เพื่ออะไร
เอามันก็มันเป็นประเพณีไง
อ๋อเป็นประเพณีเออเออเออ
ธรรมเนียมประเพณีอะไรอย่างนี้
พอดีเกิดมาไม่เคยแบบมีประเพณีนี้ตั้งแต่เกิดไง
เอาเกิดมามันแต่งงานเลยมันก็แปลกปะวะ
คือแบบยังไงอ่ะคือพ่อแม่ก็ไม่ได้แต่งกันแต่เขาก็ยังอยู่กันได้อย่างนี้ไงแบบมีต้นแบบอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อ อ๋อ เออ
มันก็ไม่จำเป็นอ่ะ บางคนแต่งงานกันแป๊บเดียวก็เลิกก็มี
อืม
เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใคร คำถามต่อมาพี่ปายชอบอะไรในในตัวพี่เบลครับของคำถามของพี่เต้เอ้ยดีมากเลยน้องคนนี้
อะไรนะ
พี่ปายชอบอะไรในตัวพี่เบลครับ
พี่ปายชอบอะไรตัวพี่เบล
น่ารักมาก
ก็ชอบแบบว่าเขา ไม่กินไม่กินหมายถึงแบบไม่ใช่ไม่กินข้าวนะกินกินจนอ้วนเลย
โอ้ย โอ้โห
กิน ไม่แบบว่าไม่กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยคือกินบ้างก็คือในโอกาสถ้าแบบเออเพื่อนมาเที่ยวบ้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่กินไม่เที่ยวคือเขาไม่เที่ยวกลางคืนอะ ไม่เที่ยวแบบ อะไรอย่างเงี้ยหรือแต่ก่อนอาจจะเที่ยวหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าตั้งแต่คบกับพี่ปายมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเขาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่ติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ถึงกับ ติดคือแบบถ้าเพื่อนมาเนี่ยก็คือมีไปกับเพื่อนฝูงบ้างแต่คือไม่ถึงกับแบบทิ้งพี่ปายให้อยู่แบบคนเดียวตลอดอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ ไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยอืมก็ก็ดีนะก็คืออบายมุขไม่ไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่อวัยวะนี่คือ
เฮ้ย อบายมุขไม่ยุ่งยุ่งแต่เซ็ก
เอาอวัยวะนี่ก็คือยังไม่รู้นะต้องดูกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ก็นั่นแหละก็ชอบตรงนี้แหละไม่กินไม่เที่ยว
อธิบายเลยเผื่อน้องๆจะไม่รู้ คือเรื่องคำว่าเที่ยวหรือไม่เที่ยวเนี่ย บ้านพี่ยากจน ทำไมทำไมถึงมันโยงบ้านพี่ยากจนได้คือพอบ้านยากจนปุ๊บใช่ป่ะตอนเด็กเราเลยเกเร ออกบ้านตั้งแต่ประมาณสิบสี่สิบห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยออกบ้านแล้ว
อืม
แล้วก็ไปเป็นนักร้อง นะไปเป็นนักร้องอ่านักร้องผับนักร้องร้านอาหารนักร้อง
อืม
ตามร้านอาหารน่ะที่เป็นร้านเหล้าอะไรแบบเนี้ยอยู่กับสังคมแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่แบบแบบวัยรุ่นแบบเด็กๆเลย
อืม
เด็กๆคนอื่นเขาก็คงแบบว่าไปนั่งกินเหล้าใช่ป่ะของเขาเป็นนักร้องเงี้ยเขาก็ได้แบบเสพอะไรพวกนั้นแบบมาเยอะแล้วอ่ะ
อืม อืม อ๋อ
อืมแต่ถามว่าส่วนเรื่องกินเหล้าเนี่ย มันก็กินได้
อ๋อฮะ
เมื่อก่อนก็กินแล้วก็รั่วเหมือนกันนอนกลางถนนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
โอ้เยอะ มีกรรมเยอะแล้วก็ พอมันมาสักช่วงหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ยแม่งมันไม่ใช่ตัวเราไอ้เหี้ยเราเป็นคนชอบออกกำลังกายนี่หว่าก็เลยหันไปออกกำลังกาย
ไม่หรอกมันเที่ยวจนอิ่มตัวในความรู้สึกเรา
มันเที่ยวจนอิ่มตัวแล้วแล้วก็
มันอิ่มตัวมันเบื่อมันมันมันจะถึงจุดหนึ่งก็เบื่อเองจุดแรกก็คืออยาก
อืม เบื่อ ใช่
อยากเที่ยวอยากลองอยากไปทั่วอะไรเงี้ย
ใช่
พออีกจุดหนึ่งโอ้อิ่มตัวเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแล้วอ่ะมันเบื่อ
เบื่อ มันเบื่อมันเบื่อ
อาจจะเป็นแบบนั้น
ผมเห็นผมเห็นมาทุกแทบจะทุกอย่างแล้วอะมันก็เลยแบบ รู้สึกเฉยๆไง วงการที่แบบว่าดำๆแบบดำจ๋าๆตั้งแต่แบบ
อ๋อ
เดินยาคนเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เคยมาแล้วอ่ะมันมันมัน
วงการสีเทาอะไรเงี้ยเหรอ
ดำดิสีเทาที่ไหนอ่ะ
ดำเลยเหรอ
ดำเลยดิ ก็เคยมาแล้วอ่ะมันก็มันก็เลยทำให้แบบว่า รู้สึกแบบเฉยๆว่ะ
อืม
อืมวัยรุ่นที่แบบว่าแบบดีๆใส่เขาหน่อยแล้วดูเฉยๆว่ามึง <laughs> มึงเนี่ยมึงเจอกูในช่วงนั้นนี่มึงจะแบบอันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาแล้วคือไม่ใช่ว่าเพราะมามาคบกับเขาแล้วก็เลิกกินเลิกเที่ยวอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลิกก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่ายังทำงานอยู่แต่ว่าเลิกแล้วนิสัยแบบว่าที่แบบว่าเที่ยวผับเที่ยวบาร์แบบเที่ยวแบบจริงๆจังๆแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือนอนเสร็จตื่นมาก็เที่ยวเงี้ยไม่ใช่ละ
อ๋อ
ก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนมานานแล้วสองสามปีแล้ว
อืมก็ถือ
แต่ก่อนหน้านู้นตอนเด็กๆอะเที่ยว
ก็ถือว่าเขายังโชคดีนะมาเจอในช่วงจุดที่ตัวเองอิ่มตัว
ไม่งั้นโอ้โหมึงปวดหัวแน่
คงคงไม่เอาอ่ะ
เออ
เขาไม่ยอมปวดหัวนานเป็นคนที่ไม่ค่อยอดทนกับความปวดหัวอะไรที่แบบ
เพราะอะไรรู้ป่ะครับพี่ปายอ่ะไม่มีเรื่องอะไรนะนะจะเที่ยวไม่ว่าหรอก
นาน
แต่เรื่องผู้หญิง กลัวเรื่องนี้ เพราะเป็นคนขี้หวง หวงมากคือชนิดที่แบบว่าอย่างสมมติมีคนมาขอถ่ายรูปอะได้นะแต่ว่าแบบจะใกล้เกินอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็จะ save ตัวเองแบบส่วนมากก็จะทำแบบนี้เวลาถ่ายรูป <laughs> มันจะดูเก่งๆหน่อยบางทีมีพริตตี้มาถ่ายผมก็จะพนมมือเออไอ้เหี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวแต่ให้เกียรติเพราะว่าเราใจเขาใจเราอย่างสมมติมีผู้ชายมาขอถ่ายรูปพี่ปายอย่างเงี้ยเราก็รู้อ่ามันก็มันก็รู้สึกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเขาใครจะมาขอถ่ายรูป
มีดิเด็กๆอ่ะ
เขา
<laughs> เด็กหน่อยอ่ะ เออแต่อันนั้นเด็กน้อยเราไม่ได้คิดอะไรไง
เออ แต่ตัวเองเนี่ยพิตตี้อ่ะ
แต่นี่พริตตี้ไงเออพริตตี้มาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ย เอ้า
นะคำถามต่อไป
คำถามต่อมาลูกคนนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรครับ
คนโตชื่อปลื้ม
เอาพูดดีไม่พูดดีปากแตกเอาคุยกันแล้ว
คนโตชื่อปลื้มพี่เบลเขาอยากให้ชื่อปาวาน
เอา
น้องๆว่าไงชื่อปาวาน
เอาน้องประวานไงรถคันแรกไงที่ทำให้เขามีถึงทุกวันนี้ไง
ปาวาน ไม่แต่คนใต้เรียกวานวานวานนะ ก็ปาวานเออปาวานก็ปาวานแต่ผู้หญิงชื่อปาวานมีแต่ชื่อผู้ชายนะปาวาน
อ่ะน้องประวานมาได้แล้ว เวลาเรียกลูกนะ
อ๋อปาวานก็ปาวาน
ประวาน
เออชื่อเล่นชื่อน้องปาวาน
แต่ มันก็ได้อยู่แล้วน้องประวานได้เพราะว่าทุกคนแต่มันมีความหมายแต่มันชื่อมันยังไม่ไพเราะอ่ะ
อืม
น้องอันนี้น้องเอ่อคิตตี้น้องฟุ้งฟิ้งน้องอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นผู้หญิงกว่าไงแต่อันนี้มันเป็นน้องประวานอะไรวะมันดูห้าวๆนิดนึงนะ
ปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายปุ้มปุ้ย ปุ๋มปุ๋ย
ของปุ๋ยอะไร
ปุ่มปุ๋ยป่น ต้องเป็นปอปลา
ก็เป็นปอปาก็นั่นแหละอันดับแรกก็คือที่ตั้งที่คิดไว้ก็คือจะเป็นน้องปาวาน
อืม
นะคะแล้วก็ยังไม่มีชื่อที่สองที่สามยังไม่ได้มีเรียงลำดับทีแล้วก็ถ้าใคร อยากให้ชื่ออะไรก็ลองเม้นๆมาดูแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราลองดูอ่ะคำถามต่อไป
คำถามต่อมาครับ ถ้าพี่เบลคุยกับคนอื่นพี่ปายจะทำยังไงครับอ้าวโอ้โห
อ๋อ กระโดดถีบขาคู่สิคะน้องจะรอเรือจะรออะไรอ่ะรอพ่อตัดริบบิ้นเหรอ
โอ้โห พี่ปายกับพี่เบลอยากมีอีกตัวน้อยกี่คนคะ
ก็คนนี้คนนึงมีคนโตแล้วน้องปลื้มก็มีคนเล็กก็น้องปาวานก็
ก็น่าจะพอแล้ว
ก็พอแล้วอ่ะอืม
พี่ปาย พี่ปายกับพี่เบลคบกันได้อย่างไรครับ
ก็คบกันได้ยังไงอะคะ
พี่ปายจีบพี่
อืม
ไป ฟังพี่ที่ร้านร้องเพลง
แล้วเขาไปจีบเราแค่ไปฟังปะวะ
พี่กำลังเล่นกีตาร์อย่างเงี้ย เนี่ย พี่ปายก็แบบว่าอยู่แบบนั่งโต๊ะข้างหน้าสวัสดีครับนี่
โตเหล
วันนี้คุณมากับใคร นั่งคนเดียวเหงาไหม <laughs> โดน
ใช่เลยเอาตรงคือ ก็ว่าคือเหมือนแบบว่าพี่อะพาพ่อไปทานข้าวทีเนี้ยก็คือร้านอาหารที่พี่เบลเขาไปร้องเพลงเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วพี่ก็แบบนั่งกินข้าวอยู่แล้วพี่ก็บอกว่าเอ๊ะได้ยินเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าแบบเฮ้ยเสียงใครวะอย่างกับเปิดแผ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนพ่ออะ ข้ามไปข้ามไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออไปนั่งกินอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือเป็นที่ที่พี่ได้เจอกับพี่เบลก็คือเป็นร้านอาหารที่พี่เบลทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วก็ พี่ก็รู้จักแบบว่า ไอ้น้องๆเด็กเสิร์ฟที่นั่นบ้างบ้างบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออได้รู้จักกันอะไรเนาะก็เป็นจุดเริ่มต้นก็คือร้านอาหาร
จุดเริ่มต้นคือพี่เป็นนักร้องแล้วพี่ปายเป็นลูกค้า
เออ
แล้วลูกค้ามาจีบนักร้อง แล้วก็พาพี่ไปกรุงเทพแล้วโซเดมาคอมสุดท้ายพี่ก็ต้องลงใต้มากับพี่ปาย
พูด พูดอะไร
<laughs> ผมลิขิตบันดาลชักพา
ก็ไม่รู้อะเอาตรงนะคือพี่อะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะเคยเจอพี่เบลอะในเฟซของของน้องคนนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาถ่ายเขาถ่ายรูปเหมือนเขาไปเล่นดนตรีที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ
ไปประกวดดนตรี
เออแล้วเขาก็เนี่ยเขาทำท่าอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังพี่บายจำได้แม่นเลยใส่เสื้อสีดำลองไปค้นหารูปดูเนาะ
ไม่น่าจะมีอ่ะ
เออเนี่ยทำทำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบใส่เสื้อสีดำพี่ก็มองว่าเออเด็กคนแบบน้องคนนี้น่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดูอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไปเรื่อยๆก็ไปดูไปเอยค้นดูเฟซเขาอะไรเงี้ยก็ เออก็เขาก็ดูแบบร้องเพลงเพราะอะไรเพราะคือพี่ก็ตั้งแต่นั้นอ่ะ พี่ก็ติดตามเขามาเรื่อยๆอ่ะเหมือนเหมือนแบบไปส่องเฟซเขาอ่ะคือเหมือนเหมือน เอฟ ซี อ่ะติดตามแต่คือเขาก็ไม่รู้ตัวไม่รู้อะไรเลยเนี่ยจนวันหนึ่งเนี่ยก็คือไปนั่นแหละไปนั่งร้านที่พี่เขาร้องเพลงพี่ยังตกใจเลยนะว่าเฮ้ยใช่เหรอวะ ตัวจริงเหรอวะออกมันเหมือนแบบมันอะ
ถามจริง <coughs> ตัวเอ้ยตัวจริงกับในรูปอันไหนดีกว่ากัน
ตัวจริง เพราะว่าแบบตอนตอนที่เห็นนะยังแบบว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเราแอบปลื้มใครสักคนเนี่ยคือมันแบบ คือเขาแบบว่าร้องเพลงเก่งอะไรเก่งอยู่ในในเฟซอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเราเห็นจะตัวจริงอ่ะเหมือนเราแบบดีใจอะตื่นเต้นแล้วแบบ เฮ้ยแบบ มันมันไม่คิดว่าเออมันมันใช่มันต้องแบบมันเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะเอาตรงๆแบบ ก็ตื่นเต้นนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนน่ะ ฮอตมากเลยนะ
อืม
เมื่อก่อนน่ะ
อุ้ยร้านเขาผู้หญิงนั่งเต็ม
ฮอต ฮอตฮอตมากฮอตมาก
เต็มมาก
มันเป็นใน ถ้าพูดง่ายๆอะเหมือนเหมือนพี่แม่งเป็นเซเลบอะในโรงเรียนประมาณนั้น
อืม
ประมาณนั้น เป็นประมาณนั้นเลยอะไปโรงเรียนไหนก็ ถ้าได้ไปร้องเพลงอย่างเงี้ยก็จะมีสาวๆมาขอเบอร์ขอถ่ายรูปตลอด
อืม
ไม่ขาด
แล้วแล้ว
<laughs> แต่เมื่อก่อนผอมไม่ใช่แบบนี้
เออเมื่อก่อนผอม
เมื่อก่อนผอมหุ่นดี
เมื่อก่อนอยู่อย่างกับดาราน่ะขาว
ข่าววันนี้เยอะครับคนที่บอกว่าเฮ้ยไปเจอพี่เบลในสนามโอ้ดูขาวดูใสจังเนาะเนี่ยเมื่อก่อนขาวกว่านี้หลายเท่าตัว
แต่ก่อนขาวกว่านี้อีก
หลายเท่าตัวหลายเท่าตัว
ขาวขาวมากแล้วแต่งตัวเก่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับเมื่อก่อนแต่งตัวมาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้ว
ครับปล่อยตัวแล้ว
เดี๋ยวนี้ปล่อยตัวเดี๋ยวนี้ไปทางรถมากกว่า
<laughs> ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวนี้แบบบูบูมากกว่า
บูบ้าพลังอดหลับอดนอน
ครับนี่ก็เพิ่งเพิ่งหลับเมื่อคืนก็เพิ่งหลับตีสาม ศึกษาเรื่องรถตอนนี้ทำห้าสามมันอยู่ลองไปติดตามกันในช่องนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่ายลงไง อ่ะคำถามต่อมา อ่าพี่ปายเคยมาจังหวัดกระบี่ไหมครับ
เคยค่ะเคยไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ว่าเราเหมาเรือ
ที่ไปเกาะอืม
เหมาเรือ
เหมาเรือไปเป็นครอบครัว
เหมาเรืออะไรนะสปีดโบ๊ท
ใช่
หมดประมาณหมื่นกว่าบาท
เฉพาะเรือนะ
มีแต่ครอบครัวพี่ครอบครัวเดียวแล้วก็ไปกันโอ้โคตรมันเลยบอก
อืม ก็สนุก
มันไม่วุ่นวายดีทุกคน
ใช่
นะครับกระบี่ไปสองรอบแล้วไปเที่ยวเกาะ
เออใช่ไปสองรอบแล้ว
เกาะครั้งแรกไปเกาะอะไรพวกนั้นแหละแล้วครั้งที่สองไปเกาะพีพีเลยอืม
เออใช่
นะครับก็ถือว่าคุ้ม พี่เบลอายุเท่าไหร่ครับยี่สิบสามครับผมตอนนี้ถ้าปีหน้าก็ยี่สิบสี่อายุยังไม่เยอะครับอายุยังน้อยอยู่
อืม
อ่า พี่เคยมีอะไรกันยังโอ้โห
ไม่เคย
ไม่เคยเลยซิงอยู่เขาซิงอยู่เนี่ย
เออซิงอยู่
ไว้ไปแล้วเขาซิงอยู่
อีดอก
พี่เบลจะทำโอเพนไหมครับทำไปก็ขี่มันก็แพ้คนอื่นอยู่ดีครับผมก็เลยไม่ทำ ผมทำลูกเล็กๆดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ค่อยๆหาเอา นะครับผม ทำโอเพนไปมันก็มันก็มันก็ดูเท่อะแต่มันมันขี่มันก็ไม่ชนะเขาหรอกน้ำหนักผมเยอะ แต่ถ้าน้ำหนักเท่ากันได้ได้เสียแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะ รู้รู้อยู่ พี่เบลกับพี่อ่านี่อ่านมาแล้ว อนาคตจะซื้อบ้านไหมครับเอ้ยคิดไว้เลยอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถครอบครัว
ใช่
บอกเลย
สองอย่างนี้พี่ก็คิดเอาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากได้ครับอยากได้ครับ ใครใครอะไรอะ
พี่ได้กับพี่เบลวันละกี่ครั้ง
โอ้โห
โอ้ช่วงนี้ไม่ได้เลย
ช่วงนี้หยุดยาวๆเลยครับเพราะว่า
เป็นปีหนู
เป็นปีอ่ะเก้าเดือนอ่ะเอ้ยหลังจากผ่าตัดก็ยังมีไม่ได้ดิ
ไม่รู้ว่าประมาณสองสองเดือนสองเดือนแหละ
ก็ต้องหยุดนะครับช่วงนี้ทุกคนเพราะว่า
ใช่
มันมันมีไม่ได้ ถ้ามีปุ๊บก็อาจจะแบบว่าไปโดนลูกไปโดนอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะบอกของเต็งใหญ่ถึงขนาดนั้น
เห็นงูได้ป่ะ
เลด
ไม่ยาวยาวประมาณนี้ได้นะ
หรือว่า
ยาวไปหาเลยใครที่เคยสัมผัสก็น่าจะรู้แหละ
มึงว่าเหรอ ใครเคยสัมผัสเม้นมาเลยว่าใครเคยสัมผัส มึงเม้นมา
อ่า หมดแล้วเนี่ยมันมีแต่คำว่าซี่อย่างเดียวเอ้ย แม่พี่ปายเขากับพี่เบลตอนไหนใครขอมีอะไรกันก่อนครับ เออพูดเรื่องนี้ดีกว่า
เราเรื่องนี้มันอนาจารปะวะ
เออไม่ได้จะบอกว่าเลยว่าพี่พี่ปายข่มขืนพี่ พี่เสียตัวครับน้องๆ
ตอแหล
มาดิ อย่าดิ้น
ตอแหล มึงนี่ตอแหลเนาะ
ขึ้นคอมแล้วเอาขาข้างหลังถ่างขาข้างขาขาถ่างขาเขาด้วย
ใครอ่ะ
ตัวเองอ่ะโอ้สุดโหด
เล่ มึง
พี่ปายทำ YouTube ได้เงินกี่บาทครับกี่หลักครับกี่หลักตีว่าหลัก
ก็พี่ไม่ได้ทำบ่อยอะค่ะแค่หลักพัน
ไม่ถึงหลักหมื่นนะตัวเองเนาะ
ไม่ถึง ค่ะก็ไม่ได้ทำช่วงนี้ก็ทำบ้างหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเอาตรงๆอ่ะพี่ปายไม่ได้ทำเป็น งานอาชีพหลัก
อืมไม่ใช่
งานอาชีพหลักของแกคือร้านเครื่องสำอาง
ร้านเครื่องสำอาง
โปรโมทด้วยนะครับร้านเครื่องสำอางอยู่ที่อำเภอขนอมนะครับผมอยู่เยื้องๆกับห้าง เอ วัน นะครับหรือใครมาไม่ถูกก็สามารถเดินทางตรงๆมาได้เลยนะครับจะอยู่ขวามือนะครับผมถ้ามาจากที่ ถนนเส้นหลักนะครับวิ่งเส้นกลางมาได้เลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บางโหนดหรือบางแพง
บางตลาดบางโหนด
ตลาดบางโหนดนะครับผมก็เลยตลาดบางโหนดมานิดนึงนะครับผมร้านจะอยู่ขวามือนะครับก็สามารถมาแวะอุดหนุนได้รับประกันได้เลยครับว่าที่นี่ถูกแน่นอนนะครับผมแล้วก็
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่
อีกสาขาหนึ่งที่อำเภอศรีชนครับอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลนะครับผมข้างๆกันเลยอยู่ทางฝั่งขวามือเหมือนกันถ้าสมมติเข้าไปในอำเภอศรีชนใช่ไหมครับเลี้ยวขวาไปปุ๊บร้านจะอยู่ขวามือนะฝากไปอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับผมเอออันนี้คืออาชีพหลัก
อืมใช่
ครับผม มีสองสาขานะครับผมแล้วสาขาที่สามก็สาขา bell eiki นะครับก็จะอยู่ที่เชียงรายนะครับผมหยอกหยอก
ที่ไปตั้งใจว่าจะมีสักห้าสาขาก็จะหยุดแล้ว
อืม
อันนี้เพิ่งสอง
นะเพิ่งสองก็ถือว่าใกล้ละใกล้ตายแล้วใกล้แก่แล้ว
เอา
ไป
นี่เราหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอาก็หมดแล้วนะคะสำหรับคำถามนะคะก็ขอเอา ไฟไฟดับ
แม่งเลียวสดกันตรงนี้เลยเฮีย
เอา
โอ้ยมาเย็ดแม่
มันคงต้องจบกันแบบนี้แล้วแหละ
เฮ้ย มันไอ้เหี้ย ทุกคนอันนี้แม่งเลียวจริงตัวเองออกมาแล้วก็อ้าว อะไร อะไรวะเนี่ยแม่งสดๆเลยนะตอนเนี้ย
ไฟมา ไฟมาแล้วอ่ะเออใครก็ยังโชคดี
เอาเอาเอา
ก็ต้องรีบจบนะคะไม่รู้ว่าไฟจะดับอีกไหมเพราะที่นี่ฝนตกหนักมากคลื่นลมแรงมาก
ตอน ตอนนี้น้ำท่วมไหม
น้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วนะคะในขนอมนะคะ
หลายพื้นที่รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้อื
สามารถสัญจรได้อ่าใช่
ได้
อ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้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 รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
กูยกล้ออะไรไปกูอะ
ค่ะก็นั่นแหละก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าคลื่นลมแรงเกี่ยวไหมก็ไม่รู้
ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักพี่มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยคือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับไม่ได้แต่งไม่ได้เติมอะไรสักอย่างนะครับอันนี้ถ้าใครอยากจะรู้จักเราจริงๆก็ให้ดูคลิปนี้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับจะได้รู้จักเรามากขึ้นสองคนนะครับผมว่าพี่น้องสองคนเนี่ยมากันยังไงนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เราเป็นพี่น้องกันนะ พี่น้องท้องชนกัน
ได้ได้
<laughs> จุ๊กรู